สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะสามนอย ในงวดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆ ก่อนไปรับชมน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ที่มารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ด้วยนะคะพี่ๆ เมื่อวานนะคะท่านใดที่มารับชมก็ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆจับตัววิ่งลูดผิดอีกแล้วนะคะ ให้เด่นที่หกกับห้านะคะ ส่วนตัววิ่งรูดของเราไม่มานะคะพี่ๆ มาแค่เด่นห้านะคะ เมื่อวานนี้ต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกนะคะ เด่นห้าเข้าไปที่ห้าเจ็ดนะคะเมื่อวาน ส่วนในตารางเมื่อวานเข้าไป ในตัวไหนบ้างนะคะ ตารางเมื่อวานนี้เข้าในรอบ วี ไอ พี นะคะพี่ วี ไอ พี เข้าสามเจ็ดสามนะคะ มาในตารางเนาะ ท่านใดที่จับคู่จับวินนะคะ ก็ยินดีด้วย ส่วนรอบอื่นนั้นหลุดไปนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาตามต่อของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมน้องแอดฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบตัวเลขนะคะ แล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆนะคะพี่ๆ วันนี้น้องแอดได้เด่นนะคะพี่ๆ เด่นในวันนี้ เด่นไปที่หนึ่งนะคะวันนี้ เด่นไปที่หนึ่งกับ เด่นไปที่หนึ่ง หนึ่งกับสามนะคะพี่ๆ ส่วนตัววิ่งรูดวันนี้น้องแอดเน้นหนึ่งนะคะพี่ๆ ท่านใดชอบก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะ เมื่อวานนี้หลุดนะคะพี่ๆ จับตัววิ่งรูดผิดต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ เสียดาย วันนี้ขอให้ปังๆนะคะพี่ๆ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะที่น้องแอดให้ไปนะคะ ศูนย์นะคะพี่ๆ ขออภัยเนาะ ศูนย์ ห้า สี่ แล้วก็สอง เด่นที่สามกับหนึ่งนะคะ สูตรนี้ตัวเน้น เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะ เน้นไปที่ สามหนึ่ง สามห้า สามสี่ สามหนึ่ง สามห้า สามสี่ สามหก นะคะพี่ๆ ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆนะคะ ถ้าใดชอบตัวเน้นตามตัวเน้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะพี่ๆ คลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์อีกครั้งนะคะพี่ๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ